อย่าลืม subscribe ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องแม่แนตอินอเมริกานะคะ หัวแอบฟู ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงโรงเรียนของเรเนซ่าหยุดนะคะแล้วก็ยังเป็นช่วงพักผ่อนเนาะทุกคนก็คืออยู่บ้านไม่ได้ไปไหนนะคะ เพราะว่าถ้าใครที่ติดตามก็คือเราได้ไปเที่ยวต่างรัฐกันมาแล้วเนาะเพราะฉะนั้นช่วงเทศกาลเราก็จะหลีกเลี่ยงอยู่บ้านกันนะคะ วันนี้ทุกคนก็ชิลๆอีกหนึ่งวันค่ะว่าจะทำเมนูโละตู้เย็นนะคะคือมีปลากระป๋องอยู่ เดี๋ยววันนี้จะยำปลากระป๋องค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะทุกคนแนทก็ได้ลองฝีมือตัวเองหลาย ๆ อย่างนะคะ หัดทำขนมหัดทำคุกกี้นะคะ เพราะว่าหลังจากที่ทุกคนรู้เนาะแนทขายปลาส้มอยู่ที่อเมริกาใช่ไหมคะ ก็มีความรู้สึกว่าอยากลองเพิ่มเมนูนะคะ ขายออนไลน์อีกสัก2-3เมนูเนาะก็เป็นคุกกี้เป็นเบเกอรี่เป็นอะไรง่ายๆนะคะ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงลองสูตรอยู่นะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราติดตามคลิปนี้ไปพร้อมกันนะคะอ๋อแล้วก็ ช่องแม่แนตอินอเมริกาครบ 1,000 Subscribe แล้ว ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเรานะคะ คือจริงๆช่องเราเนี่ยก็จะเน้นเป็นไลฟ์สไตล์เนาะเราไม่ได้ทำแบบคอนเทนต์หรือตามเทรนด์อะไรมากมายนะคะ ก็เป็น real ๆโชว์ชีวิต การใช้ชีวิตอาจมีไปเที่ยวนู่นนี่นั่นบ้างนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามแล้วก็ชื่นชอบการถ่ายทอด การเล่าเรื่องราวของช่องนี้นะคะ ก็สำหรับตัวแนทเนี่ยรู้สึกว่าช่องนี้เราก็ถ่ายเป็นเหมือน memory การเติบโตการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันแต่ละปีแต่ละช่วงนะคะ ทุกคนก็ดีใจมากๆที่ตอนนี้ครบ 1,000 แล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามาคอมเมนต์มากดไลค์มากดติดตามค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง อันนี้ค่ะทุกคนนี่ก็เป็นหน้าตาคุกกี้แคนเบอรี่นะคะครีมชีสเนาะก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะคะที่แนทเพิ่งลองทำดูวันนี้นะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ มันก็จะเป็นกึ่งกึ่งคุกกี้กรอบแล้วก็คุกกี้นิ่มนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้นิ่มมากเนาะเพราะว่าแนทอะ plan เอาไว้ว่าถ้าสูตรอะไรมันสำเร็จแนทก็อาจจะทำส่งต่างรัฐด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ที่นิวยอร์กเนาะ นี่ค่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นตัวแคนเบอรี่คุกกี้นะคะ ที่แนทบอกไปเมื่อต้นคลิปเนาะรสชาติผ่าน texture ผ่านนะคะ เดี๋ยวแนทจะ แพ็คใส่ถุงไว้ก่อนนะ คือทุกๆครั้งที่ลองขนมลองสูตรใหม่ๆอ่ะทุกคน แนทก็จะต้อง เอาเขาแพ็คใส่ถุงเล็กๆแยกไว้นะคะแบบนี้ คือเวลาที่เราได้ สูตรคุกกี้นะคะ แนทจะยังไม่ขายทันทีนะ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าคุกกี้แต่ละชนิดอะค่ะ เวลาของการเก็บรักษาเขาจะไม่เหมือนกันทุกคนก็เวลาเนททำสูตรไหนได้สูตรไหนสำเร็จนะคะก็จะแพ็คเขา ใส่ถุงคุกกี้เล็กๆแบบนี้นะคะแล้วก็เก็บแยกไว้ดูว่าการเก็บรักษาเขาเนี่ยเก็บได้กี่วัน หรือบางครั้งโอเคมันอาจจะเก็บได้นานใช่ไหมแต่ คุกกี้แต่ละตัวเนี่ย บางทีก็เป็นเนื้อกรอบเนื้อนิ่มเนาะ soft cookie นู่นนี่นั่นหรือว่ามันมีส่วนผสม อย่างอันนี้เป็นครีมชีสเนี้ยค่ะ ตัวคุกกี้เนี่ยอาจจะเก็บได้นานแต่ว่าพอเมื่อเราใส่ครีมชีสหรือส่วนผสมอะไรที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาเราก็ต้องดูว่า มันกระทบกับการเก็บรักษาไหมอะไรเงี้ยเพราะว่า เวลาที่เราโพสต์ขายอะทุกคน ลูกค้าก็จะถามใช่ไหมบางคนเขาซื้อเป็นของฝากซื้อ กินเองบ้าง อาจจะไม่ได้กินหมดในทีเดียวอะไรเงี้ยเขาก็จะถามเราว่าเก็บได้นานไหมคะกรอบไหมกรอบนานไหม เก็บรักษายังไง ตู้เย็นหรืออุณหภูมิห้องอะไรเงี้ยทุกคน เพราะฉะนั้น เนี่ยก็จะเป็น สิ่ง ที่ต้องทำประจำเลยสำหรับเน็ตนะว่า เพื่อความชัวร์เนาะว่าเราจะเก็บได้นานขนาดไหน ประมาณนี้ทุกคนแล้วถ้าปิดทีวีหมามีก็ได้ค่ะหมามีไม่ได้ดู ปิดทีวีหมามีนะ เบาเสียงหน่อยค่ะ ก็เป็นเมนูล้างตู้เย็นนะทุกคนส่วนผสมก็ เป็นเครื่องยำธรรมดานะคะมีหัวหอมมีมะนาวแล้วก็ เนื้อใส่ผักชีใบเลื่อยด้วยนะทุกคนมันจะได้หอมๆนะคะ ตัวปลากระป๋องก็ ไม่ใช่ของไทยนะทุกคนไปได้มาจาก ซูเปอร์มาร์เก็ตฝรั่ง เดี๋ยวมายำกัน แล้วก็หม้อนั้นเป็นมาม่าของเรเนซ่านะคะเด็กน้อยอยากกินมาม่า เดี๋ยวหั่น ผักชีใบเลื่อยหั่นหัวหอมเนาะ แนทพยายามหาหัวหอมลูกเล็กอะหอมแดงบ้านเราที่เวลาเราหั่นใส่พวก ไข่เจียวพวกอะไรเงี้ยมันไม่มีอะ ก็เลยต้องซื้อเป็นตัวชาลอตมานะคะเป็นหัวหอมที่ลูกใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ กินได้เหมือนกันทุกคน นี่นะคะชาลอตมันก็จะเป็น ใหญ่แบบนี้ นะคะ กินได้ไม่เป็นไร ก็ พริกป่น ก็หมดแต่ว่ามีพริกของฝรั่งอยู่นะคะใช้ได้ไม่เป็นไรทุกคน อย่างที่บอกว่ามันเป็นเมนู คลีน ตู้เย็นเนาะ เพราะว่าซื้อของตุนๆไว้เยอะค่ะก่อนช่วงที่จะเป็นวันหยุดเนี่ยก็ พยายาม ทยอยกินให้หมด เอซ่ามาสวัสดีพี่ๆเขาหรือยังคะ เอาเก้าอี้มาต่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนอุ๊บมามีอุ๊บ one two three
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไหนโชว์พี่ๆซิฟันหลุดกี่ซี่แล้ว
Two, three.
Three.
Ouch! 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 Ouch!
<laughs> Okay.
I really.
Oh sorry. เด็กน้อยก็ นั่งดูทีวีนั่งเล่นแท็บเล็ตนะคะ ก็ช่วงวันหยุดปิดเทอมก็ให้เขาเล่นไป ได้ปิดเทอม12 วันนะคะ2 วันเลย แล้วก็พอหลัง12 วัน ไปเรียนอีกทียาวเลยถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะ นี่อีกไหม ของเด็กอ้วนเรียบร้อย เมื่อวันก่อนเนี่ยคลีนบ้านเนาะฝุ่นฝนอะไรเงี้ย ลืมใส่หน้ากาก อาจจะแบบ สูดดมเข้าไปเนาะ วันสองวันมานี้ก็ไอ แต่ก็พยายามกินน้ำร้อนเนาะ น้ำอุ่นอะไรเงี้ย อ่ะหก ก็เลยเดี๋ยวค่อยเช็ด ก็เอามาม่าให้เด็กน้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวของเน็ตไม่ยำอยากกินแบบเผ็ดๆเนาะยำเผ็ดๆจะได้โล่งๆนี่ค่ะ มาม่าเกาหลีของเด็กน้อยเขากินซ่าเขาเริ่มชอบกินเผ็ดขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนแต่ก็จะพยายามควบคุมไม่ให้เขากินเยอะนะคะอย่างนี้มันสีมันจะดูแดงหน่อยแต่ว่ามันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น นี่ค่ะ อ่ะ กินเลยค่ะ ร้อนนะ เกี่ยวกับงานที่แนทสมัครไปนะคะแนทจำไม่ได้แล้วว่าแนทเคยพูดไปเมื่อคลิปไหนเนาะ ก็ จะมาอัปเดตให้ทุกๆคนฟังนะคะคือแนทอะ ไปสมัคร งาน โรงเรียนเนาะเป็นงานของรัฐบาลนะคะเป็นงานโรงเรียน โรงเรียนของที่นิวยอร์กเนี่ยแหละ ก็เป็นเกี่ยวกับ ทำงานครัวนะคะ เหมือน เป็นแม่ครัวเป็นผู้ช่วยเสิร์ฟอาหารกลางวันอะไรแบบนี้ทุกคน หนึ่งเลยอ่ะเพราะว่า เรื่องเวลาค่ะทุกคนที่แนทสมัครอ่ะหนึ่งเลยคือแนทอ่ะเป็นคนที่ดูแลลูกเลี้ยงลูก 100% เนาะเพราะว่าแฟนก็จะทำ บริษัทใช่ไหมซึ่งคนไปรับไปส่ง คนที่อยู่ดูแลลูกก็จะเป็นแนทนะคะ หลักๆอะเนาะทีเนี้ย เราก็ คืออยากมีรายได้เสริมบ้างทุกคนแต่ด้วยตารางเวลาด้วยตารางชีวิตอะ เพราะว่าแนทต้องคอยไปรับไปส่งแนทก็จะไม่ได้มีตัวเลือกเยอะ แนทก็เลยลองดูอะสมัคร งานโรงเรียนนะคะของที่นิวยอร์กนี่แหละ สมัครไปตั้งแต่เมื่อ ต้นเดือน กันยา ก็ประมาณ 3-4 เดือนได้แล้วนะทุกคน ก็สมัครไปตอนแรกก็แบบเฮ้ยนานมากจะถอดใจแล้วนะ จะไม่เอาแล้วจะไป ทำอย่างอื่นแล้วแต่ก็ อีกใจนึงก็คือรอมาเรื่อยๆทุกคน รอมาเรื่อยๆ จน สัก ตุลาเริ่มมีการอัปเดตมาบอกว่าโอเค ไอตัวแอปพลิเคชันเขาเรียกว่าอะไร ตัวขั้นตอนการสมัครของเราเนี่ยมันคืบหน้าแล้วนะ มีการอัปเดตแล้ว มีการ เรียกไปสัมภาษณ์แล้ว แล้วก็คือผ่านกระบวนการการเช็คทุกอย่างอะเนื่องจากมันเป็นงานของรัฐนะคะทุกคน แล้วก็เป็นงานที่เราจะต้องทำงานกับเด็กเป็นหลัก เพราะฉะนั้นการเช็คประวัติ ไม่ว่าคุณจะมีประวัติอาชญากรรมนู่นนี่นั่นเบื้องหลังคือเช็คทุกอย่างเพื่อให้ make sure ว่าเขารับคนที่ปลอดภัยและมีคุณภาพเข้าไปทำงานนะก็คือรวมทั้งนี้ทั้งนั้นผ่านมานี่ก็จะ
Oh my gosh, it's really spicy.
สิ้นเดือน spicy เหรอ งั้นหนูกินเส้นก่อนเดี๋ยวมีเติมน้ำให้ไหม <coughs> จนผ่านมานี่ก็ สิ้นเดือนธันวาแล้วค่ะทุกคน หลังคริสต์มาสมาแล้ว แนทก็ คือเล่าย้อนก่อนว่าก่อนคริสต์มาสเนี่ยประมาณวันที่ 20 กว่าๆแนทได้อีเมลมานะคะ ให้เราเนี่ยไป ยื่นเอกสาร ทั้งหมดว่าเราเนี่ยสามารถทำงานในอเมริกาได้ถูกต้องตามกฎหมายนะ มีใบยืนยันตัวตน มี ID ทุกอย่างนู่นนี่นั่น กระบวนการเนี่ยเสร็จแล้ว ซึ่ง ในนั้นน่ะมันแจ้งว่าแนทอะไม่ต้องไปสแกนลายนิ้วมือ ซึ่งเราก็เลยไม่ได้ไปสแกนลายนิ้วมือ แล้วก็ ไปที่เขาเรียกว่าอะไรกระทรวงศึกษาธิการของที่เนี่ย เราก็ไปเลย แล้วก็ไปยืนยันเอกสารนู่นนี่นั่นผลสรุป เจ้าหน้าที่ตรวจทุกอย่างผ่านหมด ถ่ายบัตรประจำตัวพนักงานเสร็จเรียบร้อยนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่า เอ๊ะ แต่คุณไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับการสแกนลายนิ้วมือยื่นมาด้วยนี่ ซึ่งไอตัวสแกนลายนิ้วมือเนี่ยเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างสำคัญมากนะทุกคน เพราะว่าการสแกนลายนิ้วมือเนี่ยเลซ่าเบาเสียงนิดนึงค่ะ การสแกนลายนิ้วมือเนี่ยมันโชว์ประวัติได้หมดเลย ไม่ว่าคุณไปทำนู่นนี่นั่นอะไรมานะคะ ก็เลยถือเป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก ซึ่งตอนแรกอะ่ะมันโชว์ในของแนทในอีเมลนะว่าไม่ต้องการ แนทก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรนะ แต่คือเราอ่ะไม่ได้มีประวัติไม่ได้อะไรนะ แต่เราแค่เห็นว่าเออมันไม่ต้องการมันเขาไม่ได้ request มาอะไรเงี้ยว่าเราจะต้องไปสแกนแนทก็เลยโอเคไม่ได้ไป ผลสรุปวันนั้นที่ไปกระทรวงศึกษาธิการ ทุกอย่างผ่านหมดเหลือสแกนลายนิ้วมือ ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าเอ้ยของ you ไม่ได้แนบมา เราก็เลยอ้าวแล้วฉันต้องทำยังไง เขาก็เลยบอกว่าโอเค เขาก็เหมือนให้เป็นใบแนะนำมาเนาะขั้นตอนว่าเราต้อง นัดหมายผ่านออนไลน์นะ แล้วก็ไปสแกนลายนิ้วมือนะ แล้วก็ข้อมูลเนี่ยมันจะลิงก์ส่งไปที่กระทรวงการศึกษาเลย ก็จะทำให้ process ของเราเนี่ยมัน move on ได้นะคะ อ่ะโอเค เช้าวันรุ่งขึ้น เราก็ นัดหมายเลยไปสแกนลายนิ้วมือนู่นนี่นั่นเสร็จนะคะ ก็คือณวันที่เราไปสแกนอะนิ้วมือมันจะส่งตรงไปในที่กระทรวงการศึกษาธิการให้เลยนะคะ เราไม่ต้องเอาเอกสารหรือว่าผล จากการสแกนอะเอาไปส่งอีกทีหนึ่งก็โอเค ก็เสร็จนู่นนี่นั่น แล้วมันก็จะติดช่วงคริสต์มาสเนาะ เจ้าหน้าที่ก็หยุด จนผ่านมาถึง ประมาณวันที่ 29 นั้นก็ได้อีเมล ไม่ใช่อีเมลสิ แนทเข้าไปเช็คในระบบ ซึ่งขบวนการตั้งแต่การสมัครมาจนถึงยื่นเอกสารตรวจคัดกรองเอกสารสแกนลายนิ้วมืออย่างเงี้ย เราสามารถเช็คออนไลน์ได้หมดเลยนะทุกคนเหมือนกันยื่นใบเขียวยื่น สัญชาติอะไรเงี้ย แนทก็เช็ค วันที่ 29 ตอนเช้ามันก็ขึ้นแล้วว่าลายนิ้วมือของเราเนี่ยเป็น complete ก็คือเสร็จแล้ว ในขบวนการเอกสารทุกอย่างที่เรายื่นเนี่ยเสร็จละ ต่อไป ก็จะเป็นณตอนนี้นะอยู่ขั้นมันจะมีทั้งหมด 6 ขั้นตอนเนาะณตอนนี้นะอยู่ ขั้นตอนที่ 4 ก็คือการ confirm นะคะ วันจ้างงานของเรา ว่าเราจะเริ่มจ้างได้ที่ไหน เราเริ่มจ้างวันไหน เราได้ทำที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบอกก่อนว่า เริ่มแรกที่เราเข้าไปเนี่ย แนทจะยังไม่ใช่พนักงานประจำก็ยังเป็นชั่วคราวอยู่ แต่บริเวณที่ทำงานเนี่ยก็คือจะอยู่ในบริเวณพื้นที่บ้าน หมายถึงเหมือนเวลา แบบเดียวกับที่เรเนซ่าไปโรงเรียน มันก็จะไม่ได้ไกลจากการเดินอะไรเขาเรียกว่าอะไรการเดินทางมันจะไม่ได้ไกลจากบ้านเขาก็จะดูในระยะกี่เท่าไหร่จากที่อยู่ของเราอะไรเงี้ยซึ่งการได้งานที่โรงเรียนของแนทก็ใช้ในเทคนิคเดียวกัน ก็คือจะอยู่ในละแวกบ้านห่างจากบ้านกี่ไมล์อะไรยังไงก็ว่าไป แต่ก็คือจะไม่ไกลจนเกินไป เพราะเขายึดหลักที่ว่าการทำงานของโรงเรียนแบบเนี้ย ยิ่งตอนที่ยังไม่ใช่ช่วงประจำเป็นพนักงานชั่วคราวเนี่ย มันอาจจะมีการเรียกตัวที่เร่งด่วนต่อวันหรือล่วงหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราต้องเตรียมพร้อมแล้วก็สะดวกที่จะไปทำงานในที่นั้นๆ ก็โอเคนะตอนนี้แนทยังอยู่ในขั้นตอนนี้อยู่ แต่ก็คือถือว่าผ่านขบวนการที่ทุกคนคนอื่นๆนะ ที่เขาบอกว่ามันยุ่งยากและค่อนข้างใช้เวลานานมาหมดแล้ว เช่น การตรวจประวัติ การสแกนลายนิ้วมือ การยื่นเอกสาร พิสูจน์ว่าเราเนี่ยสามารถทำงานได้ในอเมริกาได้100%นะคือตรงนี้แนทผ่านมาหมดแล้ว แล้วก็จะมาอัปเดตทุกคนเรื่อยๆนะว่าจะได้เริ่มเมื่อไหร่หรือว่ามันงานจะเป็นลักษณะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ คือส่วนตัวนะรู้สึกว่ามันค่อนข้างโอเคกับคนที่เป็นแม่บ้านอย่างแนทหรือ ใครก็ตามที่อยู่ในอเมริกาแล้วมีใบสามารถทำงานได้ถูกต้องกับทุกคนก็อยากให้ลองสมัครดู ซึ่งแต่ละรัฐเนี่ยการ process ขั้นตอนต่างๆ มันอาจจะต่างกันอาจจะไม่เหมือนกันคืออย่างของแนทอะแนทรอประมาณ 3 เดือนเข้าเดือนที่ 4 แล้ว ก็ยังอยู่ขั้นตอนที่ 4 อยู่อะนะ แต่ด้วยความที่การต้องการคนหรือนู่นนี่นั่นองค์ประกอบหลายๆอย่างอะมันอาจจะไม่เหมือนกันของต่างรัฐอะนะคะ เพราะว่าอย่างของเพื่อนเนี่ยก็คือสมัครแล้วก็ใช้เวลาไม่นานประมาณ 1 เดือนเขาก็ได้ทำงานแล้ว อย่างแต่เขาไม่ได้อยู่ที่นิวยอร์กนะเขาอยู่ที่รัฐอื่น ซึ่ง แนทก็ว่ามัน หนึ่งเลยเนี่ย เรื่องระยะเวลาการทำงานเนี่ยมันเป็นจุดสำคัญของแนทมาก เพราะว่าอย่างที่บอกแนทไปรับไปส่งลูกเอง แล้วก็อยู่กับเขา100%นะคะ เพราะฉะนั้นการทำงานที่โรงเรียนเนี่ย แนทจะหยุดเมื่อลูกหยุด แนทจะ เขาเรียกว่าอะไร เวลาลูกปิดเทอมแนทก็ได้หยุดอะไรเงี้ย ซึ่งแนทก็จะมีเวลาตรงเนี้ยได้เต็มที่ดูแลเขาไม่ต้องจ้างคนนู่นนี่นั่นเพื่อมาดูแลลูกแนทก็เลยว่า เอ้ย อันเนี้ยมันเป็นจุดประสงค์หลักของแนทที่ลองสมัครดู สองก็คือเมื่อเราได้เป็นพนักงานประจำแล้วอะเราได้สวัสดิการเขาเต็มที่เลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องประกัน เรื่องประกันตาสายตาประกันสุขภาพ แล้วก็มีเรื่องเขาเรียกว่าอะไร เมื่อช่วงคุณเกษียณเมื่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีสะสมชั่วโมงนู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วมันก็จะมี สวัสดิการต่างๆอะค่ะเพราะว่ามันเป็นของรัฐมันเป็นงานรัฐ เพราะฉะนั้น มันอาจจะใช้เวลาในการประมวลผลการตรวจสอบเอกสารนานหน่อย แต่แนทเชื่อว่าเรื่องสวัสดิการเขาโอเคมากๆ ก็เลยคิดว่า อาจจะเป็น อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่เป็นแม่บ้านแบบแนทนะคะ แล้วก็คือณตอนนี้แนทรอ confirm อยู่ว่าแนทจะเริ่มงานเมื่อไหร่ แล้วเริ่มที่ไหน ยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนทราบนะคะ หรือใครที่ อยากรู้ว่าสมัครยังไง เริ่มสมัครยังไง เอกสารเตรียมอะไรบ้าง คอมเมนต์ไว้ได้นะ ถ้าส่วนตรงไหนที่แนทรู้แล้วแนทผ่านขั้นตอนนั้นมาแล้วแนทก็จะมาตอบให้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไป ยำปลากระป๋องกันต่อ มาค่ะ ยำปลากระป๋องกันต่อ เมาส์มอยละ มะนาว ใครชอบเปรี้ยวก็บีบเปรี้ยวนะจ๊ะ พริกป่นแนทหมดนะทุกคนแนทก็จะใช้ เป็นผงพริก hot chili นะคะ เผ็ดเหมือนกัน น้ำปลาหมดก็เกลือจ้ะเค็มเหมือนกัน อย่างว่ามันคือเมนูโละตู้เย็นนะทุกคน ก็คือ กินเท่าที่มีจ้ะ แล้วก็ พริกขี้หนู ไม่มีจริงๆใส่เป็นพริกขี้หนูสดเนี่ย แซ่บเนาะ ไม่มีก็ไม่ใส่ ก็คลุกเลยจ้า บีบให้เขาเป็น ชิ้นเล็กๆนิดนึงนะ แต่ไม่ถึงกับเละนะทุกคน แล้วก็ลองชิมดูนะคะ ก็ขยำแรงไปหน่อยเละไปหน่อยทุกคน เผ็ด เพิ่มความเผ็ดอีกหน่อย กลายเป็นเละไปหมดแล้วจ้ะ โอเคนะทุกคนแล้วกินเอง นี่แหละทุกคน ยำปลากระป๋อง ขยำแรงไปนิดนึง <laughs> จะดูเละไปหน่อย โอเค กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ขอบีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวหน่อยนะ โอเค แต่นี้ก็เผ็ดแล้วนะ แต่มันแค่ไม่ได้แบบ ความพริกขี้หนูอะได้กัดอะเนาะ แต่นี้ก็เผ็ดแล้ว นี่ค่ะ นี่ อร่อย หอมตัวผักชี แค่นี้ก็อิ่มแล้วทุกคน กินได้มื้อเย็นอีกมื้อนึงนะ ยำไปทีเดียวสองกระป๋อง เผ็ดมากทุกคน ตอนแรกสมมติใส่ไปนิดเดียวไม่น่าจะเผ็ดมาก เหลืออีกครึ่งหนึ่งค่ะ เอาไว้กินตอนมื้อเย็นได้อีกรอบหนึ่ง ยำไปสองกระป๋อง โอเคค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เป็นวันชิลๆอีกหนึ่งวัน ช่วงวันหยุดนะคะ เรเนซ่าโรงเรียนปิด แล้วก็แนทก็ไม่ได้ซื้ออะไรมากมายมาทำกับข้าว ก็เป็นเมนูคลีนตู้เย็นเนาะ หาอะไรได้ก็เอามาทำ อิ่มแล้วเหรอคะ โอเค แล้วก็สำหรับเรื่องงานที่แนทสมัครไปงานโรงเรียนนะคะ ถ้ามีอะไรอัปเดต เดี๋ยวแนทจะมาคอยอัปเดตในคลิปวิดีโอให้ทุกคนทราบเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ มาสวัสดีครับพี่ๆก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน
We finished our video. Do you like this video? Subscribe it and like our video.